โอเคครับทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ใต้สะพานแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับแม่ วิดีโอนี้นะครับท่านผู้ชม ผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ย มาทำการ ลาดยางครับทำถนนนะครับทำสะพานนะสร้างสะพานข้างบนเลยนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห หลังจากที่เราทั้งเทพื้นเทเสา ทั้งตั้งโครงโอ้โหเยอะแยะมากมายครับท่านผู้ชมครับ คือผมไม่แน่ใจนะว่าเขาจะเอาเหล็กอันนี้ออกหรือเปล่าแต่คิดว่าไม่น่าจะเอาออกเนาะ คิดว่านะ คือตอนนี้ถนนเราวิ่งได้แล้วแหละแต่ว่ามันเป็นคอนกรีตไงข้างบนอ่ะก็เลยเทคอนกรีตยังไม่พอต้องลาดยางอีกนะท่านผู้ชม ไม่ใช่ธรรมดานะครับท่านผู้ชมครับแม่นี้เดี๋ยวมันลึกขนาดไหนผมพาลงไปดูนะ นี่มันลึกขนาดไหนผมพาลงไปดู ดูดิ ดูดิ โหตรงนี้ขุดได้ว่ะ ไอ้แม่งน่าเอารถขุดมาขุดที่บ้านเลยว่ะแต่จะยืนตรงไหนยืนตรงนี้อ่ะยืนไม่ได้ล้วงไม่ได้ หน้าใช่ไหมมันหน้ามากเลยอ่ะ แต่ว่าเราไม่ได้ขับรถขุดมาหลายวิดีโอแล้วโอ้โหดูดิ คือมันเอาแพมาลอยแบบเนี้ยแล้วให้แบบว่ารถพวกรถโครงรถเคนอ่ะ ขึ้นอ่ะท่านผู้ชมผมงงมากเลย โอเคเดี๋ยวผมเอารถออกก่อนนะ ผมก็จะไปเอารถลาดยางมาลาดแล้วกันนะทุกคน ถนนเส้นนี้จะได้เปิดสักทีนะครับโอ้โหโดนปิดมาแบบว่าหลายเดือนมากๆนะครับ ปิดตั้งแต่เกมเปิดอ่ะนะท่านผู้ชม ยันวันนี้เป็น งานนี้ก็คืองานสุดท้ายนะครับท่านผู้ชม เป็นงานสุดท้ายนะครับของ4คนนี้นะหลังจากนั้นเราก็จะไปรับงานนี้นะครับ นะ ซึ่งผมยังไม่รู้เลยว่ามันอยู่ตรงไหนอ่ะเดี๋ยวไหนๆก็ดูแล้วไหนดูดิ คือ มันอยู่ตรงไหนวะท่านผู้ชม เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันอยู่ตรงไหนวะ กังวิวหลังเป็นกังหันลมวิวข้างเป็นสะพานกันเหรอ วิวข้างซ้ายเป็นสะพานวิวหลังเป็นกังหันลม ตรงนี้หรือเปล่าวะไม่แน่ใจว่ะ อ๋อผมก็อยากรู้เหมือนกันเฮ้ยผมขออนุญาตไปดูนะ หรือว่าจะทำอันนี้ก่อนวะ อ๋อวิวมันเป็นวิวสะพานอ่ะท่านผู้ชม มันจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่าเดี๋ยวไปดูก่อนดิ อันนี้ไม่แน่ใจนะวิวหลังมันจะเป็นกังหันลมแบบนี้ วิวหลังจะเป็นกังหันลม คือมันจะเป็นงานปรับปรุงนะท่านผู้ชมไม่ใช่งานสร้างนะเป็นงานปรับปรุง อุ้ยนู่นหรือเปล่าปราสาทนู่นหรือเปล่า ปราสาท เป็นปราสาทหรือเปล่าอุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เป็นปราสาท วิวหลังเป็นกังหันลมมันหรอ อ๋อวิวหลังเป็นกังหันลม ตรงนี้หรือเปล่าวะตรงนี้เราเพิ่งไปทำไม่ใช่หรอ หรือว่าเป็นสะพานตรงนี้วะ ไม่แน่ใจอะเดี๋ยวไปดูตรงนี้หน่อยดิ เอ๊ะตรงนี้เราก็เคยไปทำแล้วนะ เอ๊ะผมดูไม่ออกเลยท่านผู้ชมว่ามันคือตรงไหนอะแต่ที่รู้ๆมันต้องอยู่เป็นสะพานอะ เนี่ยมันต้องเป็นสะพานอะ โอ้โหเนี่ยผมก็อยากไปดูก่อนนะอยากไปดูก่อนนะ คือมันอยู่ตรงไหนวะ อ๋อ โอ้โหน่าจะฝั่งนี้ครับน่าจะฝั่งนี้แน่นอนเลย ตรงนี้หรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจว่ะ อันนี้ไม่แน่ใจจริงๆนะครับท่านผู้ชม ไม่แน่ใจว่ะ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ คือผมอยากรู้มากเลยว่ามันอยู่ตรงไหนเนี่ย มันต้องเป็นสะพานไม่ใช่หรอมันต้องเป็นสะพานเนี่ยอย่างที่เราดูกันอยู่เนี่ย มันต้องเป็นสะพานมันต้องมีสะพาน มันต้องมีสะพานนะครับ แล้วก็เป็นภูเขา มีกังหันลมด้วยอ๋อ สะพานในแบบนั้น โอ้สะพานในนี้มันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่หรอ เนี่ยสะพานเนี่ย แสดงว่ามันต้องอยู่ตรงนี้ไม่ใช่หรอนี่ใช่ตรงนี้ปะ เฮ้ยอาจจะใช่ตรงนี้หรือเปล่าเดี๋ยวไปดูตรงนี้ก่อนเลยเดี๋ยวลองไปดูนะครับใช่หรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวลองไปดูก่อนนะ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ตรงนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวลองไปดูก่อน ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวไปดูก่อน เฮ้ยแล้วมันจะมีสะพานด้วยเหรอวะ ไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวมาดูก่อนเดี๋ยวไปดูตรงนี้ถ้าไม่เจอก็เดี๋ยวไปทำงานแล้ว ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนไง ตรงไหนวะ โหมันจะชนอะไรนักหนาวะเนี่ย เฮ้ยตรงนี้แหละตรงนี้แหละใช่เลยใช่ใช่ใช่ ใช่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  อุ้ยเราเคยมาทำงานด้วยเหรอวะโอ้ใช่เลย ใช่ครับใช่ใช่ใช่ตรงนี้แหละ อ๋อมันคือตรงนี้นี่ไงสะพานตรงนี้ไง เออมันคือสะพานตรงนี้ไงเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่นี่มันคือสะพานตรงนี้มันคือสะพานตรงนี้ สองที่น่ะที่ไหนสักแห่งหนึ่งนั่นแหละ อ๋อนี่ไงนี่ไง มาดูงานก่อนนะที่เราจะมาปรับปรุงนะครับ เราเอาเป็นเท่าแก่เราต้องมาดูงานก่อนนะครับ โอ้โหเริ่มต้นจากตรงนี้โอ้โหหลุม โอ้น่าจะได้ทำทางก่อนอ่ะดูจากทรงแล้ว โอ้นี่ไงเป็นงานปรับปรุงปราสาทนะครับ ไม่มีใครเป็นปราสาทนะท่านผู้ชมโอ้โห เหมือนงานปรับปรุงสวนสัตว์อ่ะนั่นไงนั่นไงเห็นไหมเห็นสะพานไหม นู่นน่ะนู่นน่ะเห็นสะพานในรูปไหมนู่นน่ะ นู่นนะฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นนะไม่ใช่ตรงนี้นะไม่ใช่ตรงนี้ฝั่งนู้น เนี่ยครับงานที่เราจะมาปรับปรุงเป็นงานสุดท้ายนะครับ เป็นแบบปราสาทหินเลยว่ะเอ้ยมีคนมานั่งอยู่ตรงนี้ด้วยว่ะ โอเคทั้งนั้นเดี๋ยวเราไป เอารถ เช่านี่มาดีกว่า งานไอ้นี่ละงานยืดเยื้อแล้วทุกโยม งานยืดเยื้อครับผม เอาเป็นรถ เหมือนเดิมครับถ้าทำถนนใหญ่ๆแบบนี้ผมแนะนำครับรถแคทครับผม แคทนะท่านผู้ชมแนะนำเป็นแคทนะ แคทเทอร์บิล่ารถลาดยางแคทนะท่านผู้ชมครับ แล้วก็ รถส่งปูรถส่งคอนกรีตนะครับท่านผู้ชมครับรถส่งยางมะตอยนะครับ เดี๋ยวเราจะไป เดี๋ยวผมคืนอันนี้เขาก่อนนะ ผมคืนหัวลากเขาก่อนที่เราเช่ามา ผมคืนไปก่อนเดี๋ยวผมจะไปรับรถมานะครับเดี๋ยวเราจะไปรับรถยางมะตอยมานะรถลาดยางมาที่หน้างานแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ ว่ากันไปนะครับท่านผู้ชมครับ แม่ไกลชิบหายเลย ก็ขออนุญาตวาร์ปแล้วกันนะท่านผู้ชมนะมันไม่วาร์ปไม่ได้เนาะท่านผู้ชมเนาะ มันต้องวาร์ปอะนะเอ้ยมันต้องวาร์ปนะครับผม เดี๋ยวจะพาวิ่งขึ้นบนสะพานเลย ขออนุญาตรับถึงที่นะ ขออนุญาตรับถึงที่เลยนะ ปึ๊บเอาละ มันต้องพ้นคนนี้หรอมันต้องพ้นคนนี้ ไปครับทุกผู้ชมครับต้องเป็นแคทนะครับโอ้โหมันได้เยอะจริงๆแคทอ่ะ วิดีโอนี้ย้ายเฉยๆนะครับ วิดีโอหน้าค่อยว่ากัน โอ้โห ไปครับผม เอ๊ะมันสามารถเอารถไอ้นี้ไปได้ด้วยปะ รถบดไหนๆก็รถบดมาได้ด้วยก็เอารถบดมาเลย รถบดเราจะเอารุ่นไหนก็ได้ครับท่านผู้ชมแล้วแต่เราชอบเลย ผมเอาแคทไปเลย เอารุ่นไหนก็ได้ครับแล้วแต่เราเลยนะครับท่านผู้ชมครับ นะไม่จำกัดจำเกลียดนะครับโอ้เสียงรถไฟนู่นอะ เห็นรางรถไฟไหม นู่นอะรถไฟอะ ผมจะไปขึ้นบนสะพานนู้นยังไงวะ โอเค อ่ะโอ้โหรถไฟวิ่งสวนกันเลยว่ะ เกมนี้น่าจะขับรถไฟได้เนาะ ฮะ มึงล็อกไม่ได้โอ้โห อ๋อล็อกได้ดิทำไมจะล็อกไม่ได้ผมก็น่าจะกดไปโดน ผมจะมาขึ้นสะพานผมต้องวิ่งมาเลนนี้ใช่ไหม อ่ะ โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวเราเดินทางกันได้เลยครับผม ไปครับ let's go ครับเมลบ้าอะไรวะเนี่ย อ๋อนึกว่าเมลเข็นเมลมาที่ไรผมตกใจนะ ก็เป็นเมล YouTube ครับผม ถ้าเมล YouTube มาปิดช่องงอมเลยครับผม งอมดิ เดี๋ยวพาไปวิ่งบนสะพาน มันถ้าเราวิ่งบนถนนเส้นนี้มันจะมาทะลุหน้างานเราเลยนะครับ นะครับผม มันจะไปทะลุหน้างานเราเลยมันจะสะดวกไงท่านผู้ชม เอาไอ้นี่มันมึนอะไรของมันวะเนี่ยเฮ้ย อ๋อแล้วเราไปเปิดไฟเลี้ยวคันไหนวะเนี่ยเฮ้ย เราไปเปิดไฟเลี้ยวคันไหนวะ โอ้ไม่ดับเลยว่ะ อ๋อแล้วรถปูนมาจอดอะไรตรงนี้วะ อ๋อน่าจะมา อ๋อเราเคยมาทำงานที่นี่เหรอ รถปูนมาจอดทำอะไรเนี่ยรถปูน ขออนุญาตแซงตรงนี้นะอุ้ยโทษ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  คือตรงนี้มันจะขึ้นสะพานเลยนะท่านผู้ชมมันจะขึ้นสะพานเลย โอเคคนดูเดี๋ยววิดีโอนี้ผมปิดไว้เพียงเท่านี้แหละ เอ๊ะตรงนี้ก็เป็นหน้างานเราเหรอ ตรงนี้ก็เป็นหน้างานเราเหรอ ฮะ ทำไมมีของมาวางด้วย โอ้น่าจะเป็นหน้างานในอนาคตแน่นอนเลยท่านผู้ชม เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับสวัสดีครับโอ้ตรงไปนู่นก็จะเป็นทางไป สนามบินนะครับ นู่นอะตรงเข้าไปนู่นเป็นทำสนามบินนะครับผมไป